สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปั้นนักวิจัยรุ่นเยาว์ มุ่งสร้างทักษะคิดแบบเป็นระบบ นำร่องใน สี่ จังหวัดได้แก่นครนายก ประจวบคีรีขันธ์ นครพนม และน่านค่ะ ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการสภาการศึกษาลงนามบันทึกความร่วมมือกับดร.พิเชษฐ์ โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่อง การส่งเสริมการวิจัยสำหรับนักวิจัยรุ่นเยาว์ ผ่านการประสานความร่วมมือทางวิชาการ นับเป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานทักษะการวิจัยและเป็นต้นแบบสำคัญ ในการให้สถานศึกษาได้นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ฐานวิจัย บูรณาการเข้ากับหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดการตั้งคำถาม รวบรวมข้อมูล คิดวิเคราะห์ และสรุปข้อมูล ทั้งหมดนี้จะช่วยให้เกิดการคิดแบบเป็นระบบ ซึ่งนับเป็นทักษะสำคัญของนักวิจัยในอนาคต โดยทั้งสองหน่วยงานจะร่วมกันขับเคลื่อนแนวคิดเรียนรู้ผ่านการวิจัย Research Based Learning สู่ห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์หลักสองประการดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนโรงเรียนในสังกัดของสพฐ.นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ฐานวิจัยสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ร่วมบูรณาการเข้ากับหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อปลูกฝังทัศนคติเชิงบวก ให้นักวิจัยรุ่นเยาว์ต่อการวิจัยค่ะ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาครูผู้สอน ให้มีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการจัดการเรียนรู้ฐานวิจัยผ่านการจัดอบรมครูและจัดทำแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนความรู้สำหรับครูทั่วประเทศ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ฐานวิจัยร่วมบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ในเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ จังหวัดนำร่อง ได้แก่ นครนายก ประจวบคีรีขันธ์ นครพนม และน่านเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการและขยายผลการเรียนรู้ ผ่านการวิจัยให้เหมาะสมและสอดคล้องตามบริบทพื้นที่ของเขตพื้นที่การศึกษา โดยมุ่งหวังให้การจัดการเรียนรู้ฐานวิจัยเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการสร้างครูผู้สอนและผู้เรียนให้เป็นนักคิดนักพัฒนาได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการสภาการศึกษาได้กล่าวว่าการประสานความร่วมมือกับสพฐ.ในครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานทักษะการวิจัย และเป็นต้นแบบสำคัญในการให้สถานศึกษา ได้นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ฐานวิจัย บูรณาการเข้ากับหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดการตั้งคำถาม รวบรวมข้อมูล คิดวิเคราะห์ และสรุปข้อมูล ทั้งหมดนี้จะช่วยให้เกิดการคิดแบบเป็นระบบ ซึ่งนับเป็นทักษะสำคัญของนักวิจัยในอนาคต
การวางระบบความคิดที่ถูกต้องและก็เป็นระบบครับ ถ้ามีวิธีคิดในเชิงระบบในลักษณะที่เป็นการวิจัยเนี่ย มันก็จะทำให้การแสดงออกหรือว่าวิธีการ ในการที่จะนำเสนอหรือว่าวิธีการที่จะสื่อสารอะไรต่างๆมันจะเป็นระบบมากขึ้น ในอนาคตแล้วก็การสามารถประยุกต์ใช้ กระบวนการวิจัยเข้ามา ประยุกต์กับการดำเนินชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากดังนั้นการที่ การทำงานครั้งนี้ระหว่างสภานักศึกษาซึ่งก็จะได้มาช่วยสนับสนุนงานของสพฐนะครับก็ต้องขอบพระคุณทาง สำนักวิจัยนะครับทาง ท่านรองเลขาแล้วก็ทางทีมของสพฐนะครับที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ทำให้เกิดความร่วมมือขึ้นมาได้จริงๆเหมือนเราอยู่กระทรวงเดียวกัน ไม่ต้องทำความร่วมมือแล้วก็ทำงานร่วมกันได้แต่ว่าการทำความร่วมมือนี่มันเป็นการตอกย้ำแล้วก็สื่อสารออกไปว่า เราจะมีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังเข้มข้นในอนาคตนะครับ
ทางด้านดรพิเชษฐ์ โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่า กิจกรรมนี้เป็นโอกาสอันดีที่จะช่วยให้นักเรียนได้คิดอย่างเป็นระบบ และกล้าแสดงออกในการนำเสนอผลงาน อีกทั้งได้ร่วมงานกับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ซึ่งเป็นหน่วยงานทางวิชาการที่รวบรวมแหล่งข้อมูลด้านการศึกษาอย่างกว้างขวาง โดยเริ่มดำเนินการกับ สี่ จังหวัดนำร่อง ซึ่งจะเป็นต้นแบบและขยายผลในการพัฒนาครูผู้สอนและนักเรียนในที่นี้ด้วย
โครงการนักวิทยาศาสตร์น้อย เป็นนักวิจัยรุ่นเยาว์นี่ก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งที่ที่ดูดีนะครับ ซึ่งเราเองก็ ก็พยายามที่จะ เติมเต็มความรู้ให้กับเด็กนักเรียนของเราตั้งแต่ชั้นประถมเนี่ยให้คิดเชิงระบบ คิดเขียนด้วยนะครับ แล้วก็นำเสนอได้ด้วย นี่ก็ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทางสพฐก็พยายามดำเนินการอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม ในส่วนของความเป็นนักวิจัยเนี่ยเราก็ยอมรับว่าสภาการศึกษามีคุณภาพ แล้วก็มีวิธีคิดวิธีทำงานที่น่าสนใจหลายอย่าง เป็นโอกาสนี้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่ทางสพฐเองนะครับ ทางส่วนกลางแล้วก็ทางเขตพื้นที่ แล้วก็ทางสถานศึกษาเองก็จะได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วก็ ให้เกิดเป็นมรรคเป็นผล นะครับ แล้วก็เห็นว่า เราจะเริ่มนำร่อง สามนหนึ่งป นะครับ ในสามจังหวัดใช่ไหมครับ น่านนครพนม แล้วก็นครราชสีมา นครนายกใช่ไหมเอาสามนอนะครับท่านฮะแล้วหนึ่งปอประจวบคีรีขันธ์ ถ้า sandbox เริ่มต้นตรงนี้ได้ดีเป็นต้นแบบเราก็จะขยายผลต่อไป แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้วเราเราเราไม่ไม่น่าจะมี pilot project หรอกทำได้ทั้งหมดนั่นแหละเพราะครูบาอาจารย์เราพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าอาจจะด้วยความพร้อมปัจจัยด้านอื่นนะครับก็อาจจะต้องต้องเริ่มต้นในบางจุดก่อนแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ขยายผลต่อไปด้วยความรวดเร็ว